ไปยังสายทานศรัทธาคารวะญาติโยมสาธุชนผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศล ทางที่ยินเสียงนี้เมื่อมีใจศรัทธาเป็นมหากุศลก็เอา ญาติโยมสาธุชน ตามเตรียม ข้าวสารอาหารแห้ง ตามอยู่เรา ก็ยังญาติโยมทั้งหลายเสียงประกาศประชาสัมพันธ์นี้เป็นเสียงประกาศประชาสัมพันธ์จาก ทางวัดบ้านโนนชาติสามัคคี บอกบุญบอกกุศลไปยังสายทานศรัทธาคารวะญาติโยม ขอเจริญพรทุกอย่างทุกคนด้วยกัน เจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศลทุกญาติทุกโยม เสียงที่ญาติโยมได้ยินอยู่นี้เป็นเสียงประกาศประชาสัมพันธ์จากทางวัดบ้านโนนชาติสามัคคี มาบอกบุญบอกกุศล บิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องจากทางวัดบ้านโนนชาติ ปาริวาสกรรมที่วันนี้ การบอกบุญบอกกุศล ญาติโยมสาธุชนผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศลมาบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง มาบอกบุญบอกกุศลไปยังสาทานศรัทธาผู้มีจิตศรัทธา ผู้มีใจศรัทธาเป็นมหากุศล ฉะนั้นแล้วญาติโยม ก็
เปิดรถเอา
ญาติโยมสาธุชนผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศลมาบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้ง มาบอกบุญบอกกุศลไปยังสายทานศรัทธาผู้มีจิตศรัทธา ผู้มีใจศรัทธาเป็นมหากุศล ฉะนั้นแล้วญาติโยมได้ยินเสียงนี้
สุดท้ายครับอันสุดท้ายวันนี้ครับ
น้ำผ้าข้างหลัง แล้วเข้าเบิดแล้ว
จากมาดอยครับดอย แล้วแม่ละน้อยครับ
ดอยนี่ก็ท่านอยู่ที่ดอยแม่นาน้อย ได้ อยู่จุดๆไป
เอาวะ
สาวน้อย สาธุสาธุ
เจริญพร ญาติโยมสาธุผู้ไป เสียงที่ญาติโยมได้ยินนี้ ประกาศประชาสัมพันธ์จากทางวัดบ้านโนนชาด มาบอก ประกาศประชาสัมพันธ์ ทางวัดบ้านโนนชาด มาบอก
เจ้าอะไร
ขอเรามีสูงครับ นี่หลายยก
ไปดู
เอา
ไปได้เอาของ ไป
หลับเลย
ตาบ่หลับแล้ว
<laughs>
เอาไม่เตะพายัง เสียไป หลังยางมาท่านเพื่อน
บ่ได้ว่าหยังบุ
ผู้ใดพายังมุ้ยมาตี
<laughs>
เอา วอม ว่าแม่นเป็นร้อยองค์บุญหรือค่ะ
80กว่านี่ล่ะ
โอ้
นะ
พระเจ้าครับ เงินมันครับคุณหมอ อาจารย์เราไปส่งผลเนาะ อันนี้พระเจ้าว่าไปพระอาจารย์พระโค้งรุ่นคือคนมันมีว่าจากโลกครับพระ
ทางใดวะ แยกไปคนละทางละ สำหรับเช้านี้ก็เป็นเช้าสุดท้ายในการเข้าอยู่ปริวาสกรรม ของวัดบ้านโนนชาติ ตำบลบ้านเป้า อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมินะ ซึ่งเช้านี้ คณะสงฆ์ ได้พากัน ออกบิณฑบาตในเขตพื้นที่ของ อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมินะ ซึ่งก็ ชาวบ้าน ท่านได้ขอร้องมานะ อยากจะทำบุญ ใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งแก่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่นะ จึงได้ อัญเชิญได้อาราธนานิมนต์นะ คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ที่นำโดย ท่านพระอาจารย์ไพวันปวโรนะ ซึ่งอยู่เป็น เจ้าแม่เจ้าพิธีในงานเข้าอยู่ปริวาสกรรม ในวัดบ้านโนนชาติตำบลบ้านเป้าอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะ ซึ่งเช้านี้ก็ได้ออกรับบิณฑบาต หลังจากฉันข้าวต้มเสร็จก็ได้เดินทางนะด้วย รถ ยานพาหนะนะ ได้นำพาคณะสงฆ์มา รวมตัวกันอยู่นะที่ วัดแห่งนี้นะ ก็บิณฑบาตรอบหมู่บ้านนะตั้งแต่เช้ามาจนถึงขณะนี้ก็คาดว่าจะบิณฑบาตเสร็จแล้วนะ วัดนี้ชื่อวัดอะไรนะวัดรีบหรือวัดอะไร นะ
ห้องน้ำอยู่ตรงไหนเนี่ยห้องน้ำเนี่ย
วัดนี้วัดอะไรก่อน
วัดนี้เหรอครับ
วัดอะไรวัดบ้านอะไรก่อน
นี่
ไม่รู้จักวัดไม่รู้จักบ้าน
นี่
วัดรีดนะ
ไม่รู้ชื่อ
วัดรีดวัดอะไรนะไม่รู้
ไม่มีชื่อวัดไม่มีชื่ออาจารย์
นี่ดิวัดหอระดี
วัดหอระดี
หอระดี วัดนี้เป็นวัดหอระดีนะ อ่านผิดก็ขออภัยนะเพราะว่า ตัวหนังสือก็ ค่อนข้างจะเลือนลางจางหายไปนิดหนึ่งชื่อวัดหอระดีไม่ใช่วัดรีดนะ ก็ตอนนี้ก็คาดว่าจะบิณฑบาตเสร็จแล้วนะ ก็ได้รอ คณะสงฆ์อีก จำนวนหนึ่งที่ยังไม่มาซึ่งท่านก็ได้แยกออกไปอีก สายหนึ่งนะ บิณฑบาต ส่วนอีกสายหลักก็ได้กลับมาแล้วนะ ตอนนี้กำลังรวมตัวกัน รออยู่ที่ ในวัดหอระดี คาดว่าจะรออีกสักครู่ เมื่อเสร็จแล้วก็จะ ได้เดินทางกลับไปยัง สำนักที่เขาอยู่ปริวาสกรรมก็คือ วัดบ้านโนนชาตินะ เอาล่ะเช้านี้ช่วงบิณฑบาตก็ เอาไว้แค่นี้นะเดี๋ยว อีกหน่อยก็จะได้รอทำกิจกรรม ของคณะสงฆ์ซึ่งเป็นลำดับ เป็นขั้นตอนก่อนที่จะ ขึ้นอภาละโห ยก พระภิกษุเข้าสู่หมู่คณะสงฆ์เป็นปกติเป็นพระปกติ เป็นพระภิกษุสงฆ์ปกติซึ่งเป็นลำดับขั้นตอนสุดท้ายของการเข้าอยู่ปริวาสกรรม สำหรับชั้นนี้ก็ไว้แค่นี้นะ